กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตาย โอ้ โอ้โห จะร้องไห้เลยครับ นี่มาครับกราบสวัสดีมิตรแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Blox fruits กันเหมือนเดิมเลยนะครับผม ต้นไม้กระเด็นก็ทำอะไรกันวะน่า เออน่าจะฟาร์มอยู่นะครับมา วันนี้ก็ได้เลิกไปล่าสมอกันแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการสอนวิธีการล่าวัตถุดิบนะครับสำหรับอีเวนต์ในทะเลใหม่เลยนะครับใครที่อยากจะล่าคนเดียวเป็นนะครับไปดูได้เลยนะ หรือว่าใครอยากจะดูเทคนิคนะครับที่ผมได้ใช้นะสามารถนำนำไปประยุกต์ใช้สำหรับสองคนได้ด้วยนะครับผมก็ลองไปดูกันได้เลยนะส่วนวันนี้นะครับก็มีแน่ๆนะครับสำหรับการล่าบอสนะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะได้เห็นด้วยนะครับว่าเทคนิคที่ผมจะล่าคนเดียวเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม แล้วก็คลิปที่แล้วนะครับผมได้แจ้งไปแล้วด้วยนะครับว่าคลิปสมอเนี่ยจริงๆมันควรปล่อยไปก่อนคลิป <laughs> ล่าวัตถุดิบนะครับแต่ว่าเนื่องจากเกิดปัญหาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไป อ้าวเฮ้ย คุณผู้ชมดูดิผมเจอเลือดหนึ่งแสนหนึ่งแสนเก้าแล้วนะแต่ภาพแม่งค่ะ เอาเฮ้ยโอ้โหผมแปลกใจตั้งแต่จอมืดนี้แล้วนะครับดูท้องฟ้าครับโคตรจะบอกว่าโคตรสวย แล้วผมต้องทำยังไงอะทีเนี้ยโอ้เสียดายอะอุตส่าห์มาต่อหน้าผมเหลวว่าโอ้ โคตรเซ็งนะครับโอ้จบจัด ตายครับต้องรีนะ อ่าก็ตามที่ได้เห็นกันเลยนะครับ ก็คือผมได้คราฟสมอแล้วก็ออกล่าบอสเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เจอกันเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าก็ค้างไปซะก่อนนะครับเกมค้างเลยนะทำให้ผมต้องปล่อยบอสตัวนั้นไปสมอที่คราฟมาก็หายออกไปด้วยนะครับที่อยากจะเตือนก็ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับมองท้องฟ้านะครับถ้าเกิดว่าดำแปลกๆก็อย่าเพิ่งออกล่านะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการค้างเกิดอะไรต่างๆได้นะครับตรวจสอบอินเทอร์เน็ตอะไรให้ดีนะครับไม่งั้นคุณก็จะเสียเวลาแบบผมเลยนะ อ่ะไปดูกันก่อนเลยนะครับ ว่าวัตถุดิบที่จะใช้ในการ craft สมอนะมีอะไรบ้างนะครับไปมาทางนี้นะครับออกมาจากท่าเรือนะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับเดินตามทางมาเลยก็ได้นะอ่าโอ้มีผลพระอยู่ตรงโน้นนะครับเข้ามาในห้องนี้นะครับจะเจอกับนี่ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Shark Hunter นะครับเฮ้ยมีอะไรพะหนุ่ม <laughs> กดเข้ามานะครับกด craft ได้เลยนะนี้จะมีเมนูสามเมนูนี้เลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะยังไม่มีเมนูที่สามนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ craft สองอันแรกนะครับอ่าเรามาดูทีละตัวกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Tooth Necklace นะครับอ่ากดเข้าไปเลยนะ นี่ครับเป็นอย่างแรกเลยนะครับจะใช้ฟันฉลามที่ได้จากตัวบอสนะตัวบอสฉลามนะครับแล้วก็ฟันฉลามธรรมดาที่ได้จากฉลามตัวเล็กนะครับอ่า อันนี้ก็ craft ให้เรียบร้อยนะครับอันต่อไปนะครับเมนูที่สองนะเป็น Turtle Jaw นะครับ Turtle Jaw นะครับอ่าเข้ามานี่จะใช้เยอะหน่อยนะครับใช้ดวงตาบอสหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะใช้เป็นฟันฉลามสองนะครับแล้วก็ใช้เป็น ทองของคนโง่สิบเลยนะครับแล้วก็ฟันฉลามธรรมดาอีกห้านะครับก็จะ craft เจ้า Turtle Jaw ได้เลยนะครับผมต่อไปอันสุดท้ายนะครับแต่ว่าร้ายสุดจริงๆเนี่ย <laughs> ต้องระวังนะครับในตอนที่ล่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วต้องเอาให้ได้นะไม่งั้นเราจะเสียเปล่าเลยนะครับสำหรับ Monster Madness นะครับใช้ดวงตาบอสสองคู่นะครับแล้วก็ใช้ Electric Wing แปดอันนะครับแล้วก็ใช้ทองของคนโง่ยี่สิบเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัว ฟันฉลามธรรมดาอีกสิบนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวัตถุดิบทั้งหมดเลยนะสำหรับการใช้ craft ทั้งสามอย่างนี้นะครับจะใช้ดวงตาบอสอยู่ที่สามนะครับฟันบอสนะครับบอสตัวใหญ่นะฟันบอสสีเขียวนะครับจะใช้อยู่ที่สามนะครับแล้วก็ Electric Wing นะครับที่ได้จากปลาปิรันย่าสายฟ้านะครับอยู่ที่แปดนะแล้วก็ที่ได้จากเรือผีนะครับเรือผีเรือโจรสลัดนะครับอยู่ที่สามสิบนะครับนั่นก็คือทองของคนโง่นะส่วนฟันฉลามธรรมดานะครับจะใช้อยู่ที่ยี่สิบนะครับจะ craft ทีเดียวเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะ craft ทีละลำดับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เมื่อวัตถุดิบครบทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะสามารถ craft ตัว Monster Magnet ได้อย่างนี้เลยนะเขียวทุกอันอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ craft ออกมาได้เลยนะครับเรียบร้อย ทีนี้ก็พร้อมล่าเจ้าฉลามเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน แล้วแหละครับผมพร้อมหรือยังล่ะ <laughs> โอ้ยไม่อยากจะเสียมันไปอีกแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะ ตามล่าดวงตาได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับอ่ะ โอเคทีนี้มาเริ่มออกล่ากันเลยดีกว่านะครับโอ้เขามาทำอะไรกัน <laughs> โอ้ยมีปืนปืนยิงแก๊สด้วยนะครับอ่ะ มามามาเฮ้ยเขาจะไปกันด้วยหรือเปล่าอุ้ยเผาปลากันทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับถ้าจากท่าเรือนะครับฝั่งนี้นะให้เราไปด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้นี่จะเป็นจุดออกเรือนะครับ ถ้ามาฝั่งนี้ก็ระวังด้วยนะครับอาจจะโดนตุ๋ยได้นะครับแต่อันนี้ผมไปตายมาแล้วล่ะนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเวลาออกเรือนะครับมา ลุยกันเลยเสกเรือกันเลยครับกดต่อไปนะเลือกลำใดลำหนึ่งอ่ะขอเป็นลำสีขาวกันเลยกันนะครับ นี่ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขึ้นเรือเลยครับ อย่าให้เป็นการเสียเพลานะครับออกเรือได้เลยนะตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ส่วนเรื่องในการล่าบอสนะครับผมก็จะยังวิ่งอยู่ในทะเลที่ห้านะครับจะไม่ข้ามไปที่ทะเลที่หกนะครับเพราะว่าอาจจะยากหน่อยนะครับถ้าเกิดว่ามาหลายคนก็อาจจะไปได้นะครับแต่ว่าผมมาคนเดียวไง <laughs> ก็เลย save save เอาไว้ก่อนนะครับกลัวตายไม่ใช่อะไรนะครับเสียดายนะโอ้ เรือผีเกิดนะครับ ไม่เป็นไรนะ ตัวบอสเองก็ยังจะสุ่มออกมานะครับนอกจากจะสุ่มตัวธรรมดาแล้วก็จะมีโอกาสสุ่มเป็นตัวบอสเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ยากนะจากที่เคยลองวิ่งดูนะครับไม่ใช่ว่าจะออกมาเลยนะ ลองวิ่งดูนะครับผมป่ะเดี๋ยวเรากรอไปตอนที่เจอตัวมันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าบอสเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ไป โอเค ตอนนี้บอสได้ปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับ เป็นตัวแรกเลยนะสำหรับการออกเรือมานะครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะครับแต่ผมก็จะฆ่ามันอยู่ดีนะมา ตัวแรกตาย โอ้ยตัวที่สองก็มาแล้วล่ะครับผมโอ้โชคดีจัดเลยนี่นะครับเลือดโอ้ยโอ้ยโอ้โหมี skill พิเศษด้วยเหรอ เกินนะครับมามาเอ้ยตื่นเต้นว่ะ คงไม่ค้างไม่หลุดนะรอบนี้อ่ะมาเลยไม่มีพลาดนะรอบนี้โอ้โชคดีจัดนะครับ โอ้โห เอาเว้ยโอ้ยดีใจว่ะดีใจจริงนะครับ <laughs> เพราะว่า ในรอบการหาครั้งที่แล้วนะครับผมหาเกือบสิบกว่าตัวนะครับกว่าจะเจอไอ้ตัวที่ทำให้ผมหลุดออกจากเกมนั้นนะ <laughs> สาเหตุแห่งการหลุดก็น่าจะเป็นเพราะแคสของเกมที่เยอะเกินไปนะครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะล่องเรือมานานมากแล้วนะครับตอนนั้น เขาบอกว่ามันมีสมอติดอยู่ที่ตัวด้วยนะครับไหนขอดูชัดๆหน่อยนี่อยู่ที่หางนะครับเออเราจะตายไม่ได้นะครับผมเตือนไว้แค่นี้นะจะตายจะหลุดจะอะไรออกไปโอ้ยอะไรวะอะไรลอยขึ้นฟ้าเมื่อกี้ เออเราจะหลุดจะตายไม่ได้นะครับไม่งั้นเราจะเสียเปล่าเลยนะครับสำหรับ Monster Madness ที่ติดอยู่ที่หางมันนะ damage ผมว่าค่อนข้างได้รับเยอะกว่าตัวปกตินะครับเพราะผมใกล้ตายแล้วด้วยนะจังหวะนี้ขอบินสูงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ save ไว้ save ไว้ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตาย โอ้ โอ้โห จะร้องไห้เลยครับ สำหรับคนที่เข้าใจความรู้สึกนี้ก็ นะ <laughs> เราคือพวกเดียวกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันยากเย็นแค่ไหนนะครับกว่าจะได้ Monster Madness มาแล้วก็จะหาบอสตัวนั้นเจอนะ <laughs> และนี่คือครั้งที่สองแล้วนะครับที่ผม fail แล้ว fail โอ้โห fail ในสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับปลาบินไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับในจังหวะที่ล่าบอสนะ โอ้โห แล้วมันมาไงครับรอบนี้โอ้ย ผมไม่มี skill ไปสู้กับมันแล้วอะยังไงก็ตายอะ ยังไงก็ตายแน่ๆโอ้ เลือดก็น้อยด้วยนะครับโอ้โคตร fail fail มากเนี่ย fail มากจริง มันท้อแท้เลยนะครับ โอ้สงสัยต้องปิดฉากลงแล้วจริงๆนี่ครับโอ้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครับ ก็คงต้องกล่าวคำว่าลาไปก่อนเลยครับผม ซาที่ไหนล่ะครับ คนอย่างผมเนี่ยนะโอ้จะยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่มีทางนะครับโอ้โหในในคลิปนี้ก็เริ่มมาแล้วนะ ก็ต้องเอากันให้สุดนี่เลยครับก็คือจากปัญหาที่เราได้เจอกันไปนะครับนั่นก็คือมีตัวเข้ามาแทรกนะครับและเป็นตัวปัญหาซะด้วยนะถ้าเกิดว่ามาแยกกันให้ผมรับมือก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆนะครับว่าปิรันย่าจะมาแจมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดกรณีนี้ขึ้นอีกเนี่ยผมก็ไม่ผ่านอีกแน่นอนนะครับก็เลยจะ safe ที่สุดนะผมจะแปลงร่างก็ต่อเมื่อปิรันย่าปรากฏตัวนะครับ เอาอย่างนั้นเลยนะมา <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มมาจนครบอีกครั้งแล้วนะครับก็รอไปเกือบสิบตัวเหมือนกันนะครับสำหรับบอส โอ้โหมันยากจริงๆนะครับมาครั้งนี้ก็ขอให้มันได้ก็แล้วกันนะถ้าไม่ได้อีกนี่ก็คงต้องบอกลากันแล้วจริงๆนะครับไปทำอย่างอื่นเถอะ <laughs> ชะตาคงไม่อยากให้ผมได้มันอยู่แล้วนะ <laughs> เออนะกลับกันอีกครั้งครับ Monster Madness ลุยเลยเออมาแล้วครับไป ได้เวลาออกล่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้ยมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยรอมันนานมากแล้วไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยรอผมสลายชั่วโมงเลยนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย มานี่เลยไอ้หนุ่ม อือหือ ได้เวลาแก้มือกันแล้วครับผม มาแต่เราจะเปลี่ยนเทคนิคกันนิดนึงนะกันไว้ดีกว่าแก้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ้ปลาบินนั้นมาอีกผมมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเสียเลือดมากไปนะมาไอ้หนุ่ม นี่สังเกตได้ชัดเจนมากนะครับว่าจะมีสมอติดอยู่ที่ตัวมันนะผมจะใช้แค่เทคนิคนี้เท่านั้นนะมันอาจจะกินเวลาเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับดีกว่าไปล่าวัตถุดิบใหม่แล้วก็ตามล่ามันใหม่นะครับ <laughs> เออกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆนะครับตอนที่ปลาบินมาฆ่าผมนะ แต่ไม่แน่มันอาจจะไม่ได้ออกมานะครับ ทั้งนั้นอาจจะเป็น กรณีพิเศษนะครับ <laughs> สำหรับผลอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับสำหรับการ ล่าเจ้าบอสใหญ่ตัวนี้นะจะใช้เทคนิคนี้เหมือนเดิมเลยนะครับหาหินให้เจอก็เข้าคอมโบได้เลยนะครับผม หลังจากนี้ก็แค่ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตายนะก็ขอให้อย่าลงอย่าหลุดก็พอนะ <laughs> หลุดมานี่ก็งอกเหมือนกันนะ มามันใกล้ตายอย่างนี้ก็ มันหมั่นเคี้ยวเหลือเกินนะครับหืม หืมหืมขออันติเมตสักทีได้ปะนะถึงจะไม่มีผลเยอะก็เถอะมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วตายเถอะเถอะเบ้ง คือดู โดนนิดเดียวเองอ่ะเออทีเดียวทีเดียวเท่านั้นทีเดียวเท่านั้นเอาเอา สุด เหมือนหลุดพ้นอะเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะ โอ้ยกว่าจะจบลงสักทีนะครับได้มาหรือยังไหนดูดิ โอ้โห นี่ครับเรียบร้อยนะโอ้ยเอามาถือหน่อยสิอือหือ อ่ะเดี๋ยวต้องใส่เป็นผ้าพันคอนะมันถึงจะ ไม่บดบังเออโอ้ย เทชา โอ้ยยอมจริงครับยอมจริงก็คือจากที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับปลาบินในครั้งที่ทำผมตายนะครับครั้งนั้นก็อาจจะไปอยู่ในพื้นที่ที่มันจะ drop พอดีนะมันอาจจะออกมาในตอนนั้นพอดีนะครับเพราะจากครั้งนี้คือไม่มาเลยนะครับไม่มีมานะผมก็ยังไม่ประมาทนะครับก็ไม่อยากเริ่มใหม่อีกแล้วเนี่ย กันไว้ดีกับแก้นะครับคุณผู้ชมก็พยายาม save อย่างผมไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ผลมังกรนะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะถ้าเกิดว่ามันมาในยามที่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ยก็ <laughs> เดี๋ยวอาจจะได้เริ่มใหม่เหมือนผมนะ <laughs> หลังจากที่ตายในครั้งนั้นก็เริ่มออกล่านะครับออกล่าดวงตานะพอได้ดวงตาก็มาคราฟตัวอ่า Monster Madness แล้วก็ออกล่าอีกทีหนึ่งนะครับก็กินเวลาไปน่าจะ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะเจอเจ้าตัวนี้ออกมานะแล้วก็ได้เป็นดวงตานะครับกลับคืนมาตั้งสี่ดวงเลยนะคิดดูว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับที่ผมได้ไปล่ามาเหมือนเมื่อกี้ก็ drop หนึ่งดวงด้วยนะครับจากบอสทีนี้ขอญาตเลยครับไปฟาร์มผมอยากจะเห็น skill มันเหลือเกินแล้วนะครับวีใส่ฮาคิแล้ว โอ้โหสีมันจับเหลือเกินนะครับท่าถือนี่ก็แบบเด็กช่างเลยอะฟอร์มเด็กช่างเลยอะ <laughs> โอเคไปดูตอนที่ฟาร์มค่าความชำนาญเสร็จกันเลยครับไป อ่าโอเคมาครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการฟาร์ม mastery นะครับหรือว่าค่าความชำนาญของเจ้าสมอน้อยนี่เลยนะ <laughs> ผมชอบท่าถือมันมากเลย <laughs> เออนักเลงดีเนี่ย <laughs> เออดูนี่มันเท่อะโดยรวมแล้วมันเท่อะเออ นะ <laughs> ค่าความชำนาญนะครับก็จะโอ้โอ้ ค่าความชำนาญนะครับก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับเออแล้วก็มีสอง skill เท่านั้นเองนะครับเออ skill แรกใช้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ skill ที่สอง สามร้อยห้าสิบเลยนะ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับว่า แต่ละ skill เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ <laughs> จะเทระเบิดเถิดเทิงขนาดไหนนะครับจะคุ้มค่าแก่การไปล่ามาหรือเปล่านะมาดูกันเลยนะ <laughs> อ๋อแล้วก็ <laughs> อันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับ <laughs> คุณผู้ชมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ <laughs> เอ่อกดเอ่อกด skill กด skill X ก่อนนะครับกดเออเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆพ่อหนุ่มเฮ้ยคนที่เขาก็มีนะครับคุณผู้ชมตั้งการปึ๊บ <laughs> กด skill X นะครับแล้วก็พูดว่า ฟึบ <laughs> เพลงจิตรวมปราณ <laughs> เออ อุ้ยเขาก็มีอุ้ยเหมือนผมเลยนะ เพลงจิตรวมปราณ แล้วก็ดึงมันออกมาครับ มาใช้ได้เลยครับหลังจากนี้เอาไปไหนหมดแล้วอะเอานี่นี่นี่เอาตัวนี้ก็ได้ครับมาหนูทดลองเราโว้โว้ใจเย็นๆเลย เอา skill Z ก่อนนี่ครับ ปราณวาลีกระบวนท่าที่หก ไปเออ โอ้ กระเด็นคู่เลย ขออีกทีขออีกที ปราณวาลีกระบวนท่าที่หก เออ กระแสน้ำมนต์ โคตรสะใจ เออแต่ผมชอบเอฟเฟกต์มันนะเออมันเหมือนปราณวาลีมากๆเลยนะครับดูอีกทีดูอีกทีนะ ก็คือจะเป็นการปั่นนะครับนี่ดึงศัตรูที่อยู่ในระยะนะดึงเข้ามาแล้วก็ซัดไปในทิศทางที่เราต้องการได้เลยนะเออใครที่จะมาเล่นเราเนี่ยอาวุธนี้สามารถกันได้เลยนะสมมติว่าผมจะโดนกระทืบแล้วนะครับมาปราณวาลีกระบวนท่าที่หกเนี่ยแล้วผมจะส่งมันไปทางนู้นเอออย่างนี้นี่ครับอืมโคตรจะเท่เลยนะใครที่อัพสายดาบเนี่ยผมว่าน่าจะแรงน่าดูเลยนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะสำหรับ skill Z นะครับมาดู skill X กันบ้างเนี่ยเป็นจิตรวมปราณ ปราณวาลีกระบวนท่าที่สามสายน้ำลายลำ เออ อีกทีอีกที skill นี้มันมีระยะค่อนข้างไกลนะครับอ่าดูดูกันอีกทีนะเอาหมอนี่กันแล้วกันนะครับอ่ะระยะประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างได้ระยะเลยนะปราณวาลี กระบวนท่าที่สามเออตั้งการ โอ้ยิ่งเทก็ไปใหญ่เลยเออเอาเล็งมาด้วยเล็งมาด้วยเอากระบวนท่าที่สามระบำสายน้ำอะไรเออ เออเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็งัดศัตรูขึ้นนะงัดศัตรูขึ้นเลยนะครับแล้วก็ combo เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ครับดูกันเต็มๆเลยนะกด skill X ก่อนนะครับเล็งปั๊บงัดงัดขึ้นแล้วก็เหวี่ยงเลยครับ ไป นี่เป็นอาวุธที่ใช้เปิดก่อนก็ได้เปรียบนะครับหรือว่าตั้งรับก็ได้เปรียบเหมือนกันนะถือว่าต้องคุ้มแล้วล่ะ เออได้ได้มีปราณวาลีอยู่ในมือแล้วนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเท่นะผมให้คะแนนการถือเนี่ยถือว่าเต็มสิบเลยนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นี่ก็อลังการเลยนะเหมือนปราณวาลีมากๆเลยนะครับเอ้ย สุดจะเท่เอ้านี่มีสมอปักอยู่ด้วยนะครับตอนจบ skill Z นะเออใช้ได้นะครับแล้วก็ skill X งัดขึ้น มจับจัดนะ <laughs> โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ถือว่าได้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับอาวุธที่ผมยกขึ้นให้เป็นอาวุธ <laughs> ที่หายากที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเลยนะ ใครที่มีดวงนะครับ คิดว่าตัวเองมีดวงในการหาวัตถุดิบเนี่ย ก็สมควรแก่การล่าเจ้านี่มากๆเลยนะครับ <laughs> ใช้ดวงโคตรๆเลยนะครับ อาวุธก็เป็นแค่อาวุธสีม่วงเองนะ ไม่ได้แดงนะแต่ผมว่ามันยากกว่าไอ้หมอนี่นะ <laughs> อันนี้มันแค่เยอะนะครับ มันแค่เยอะเฉยๆนะ แต่อันนี้มันยากโคตรๆนะครับ <laughs> กว่าจะ drop ได้แต่ละทีนี่น้ำตาจะไหลนะครับโอ้ยถ้าพลาดมายิ่งมันยิ่งท้อแท้เหลือเกินนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากได้มันมาครอบครองกันแล้วกันนะครับ โอเค ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากกับผม RKLUX นะครับ สกุลยังมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องเกาะลับนะครับ เห็นถามเข้ามาเยอะมากเลยนะ ก็อย่างที่ผมไม่บอกไปบ้างแล้วนะครับว่าเราควรจะล่องเรือตรงไปเรื่อยๆเหมือนหลักการเดิมเลยนะครับ แต่ว่าให้ล่องไปในทิศทางที่มีเกาะผีนะครับตั้งอยู่นะ เกาะผีตั้งอยู่ให้ไปด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปประมาณทะเลสี่ทะเลห้านะครับที่มันคาบกันนี่แหละ ผมว่าก็เจอมีโอกาสเจอสูงมากนะครับ เพราะว่าที่ผมเจอตลอดการล่าเจ้านี่เนี่ยล่าสมอนะครับก็เจอเยอะเอามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเกาะลับนะโอเค ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดร้อย Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะ เหลืออีกสามร้อยเอง ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ <laughs> เป้าหมายคือ หนึ่งพัน นะ ลุยกันเลยครับ อีกไม่ไกลละ ไม่ไกลนะอ่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เย้ เฮ้ย เย้ <laughs>